สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงสัมภาษณ์พิเศษนะฮะจากสำนักข่าว BBCNews นะครับ เรามากันที่
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย
ที่ไหนยังไม่ทราบนะคอยดูกันก่อนเนาะ
Exactly what just happened today. What did he do? Who did he see? Did he go to an offering? Tell us the whole day.
ครับก็ตั้งแต่เช้าเนาะตั้งแต่ที่เดินทางออกมาจากจำปาดงก็ ด้วยความตั้งใจที่เราอยากจะมา ร่วมงาน ก็ปกติเนาะเราชาวพุทธเราก็อยากจะมาสักการะบูชา พระบรมธาตุ ก็ ปลื้มนะครับปลื้มใจในสายบุญที่ยังคง อยู่แล้วก็ทำบุญร่วมกับเราจน เรารู้สึกว่าการทำบุญเนี่ยเราไม่ได้อยู่แบบเดียวดายอ่ะเราอยู่กับ คนหมู่มากที่ยังคอยให้กำลังใจเราอยู่เสมอนะ พอเดินทางมาก็ยิ่งมาเห็น พลังศรัทธานะที่มีต่อองค์พระธาตุมาตั้งแต่เช้าเลยก็คือแบบมาแล้วมันรู้สึกปลื้มอ่ะมาทุกครั้งมาแล้วก็จะเจอภาพแบบนี้ งานพระธาตุแต่ละปีเนี่ย คือถ้าจัดแค่วันสองวันเนี่ย คนที่เขามาร่วมงานจริงนะจะไม่พอวัดแทบแตกกันนะ เพราะว่าคนเขาศรัทธามาก มันเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจอะนะที่นี่ ผมเองก็มานี่ก็ ที่มาบ่อยมากที่สุดคือช่วงตั้งแต่เกิดเหตุนี่แหละจะมาบ่อยมาก เพราะว่ามันมี ผู้ใหญ่เขาเรียกว่าครูบาอาจารย์หรือผู้ใหญ่ที่เขาเลื่อมใส ศรัทธามากๆจริงอ่ะ ก็จะแนะนำวิธีการทำให้เราดับทุกข์ ใจเราว่าถ้าเกิดทุกข์เราจะทำยังไงถึงดับทุกข์ได้ เขาก็บอกให้มาพึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่น องค์พระธาตุอย่างเนี้ยก็จะมีบรรจุ ส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า ทำให้เรามีจิตใจที่นิ่งขึ้น ก็ไม่ได้หวั่นไหวนะกับ สื่อแบบเวลาเขามา สัมภาษณ์อะไรเราเนี่ย เราก็ไม่ได้ตกอกตกใจอะไรนะแต่แบบตามคำ เขาเรียกคำสัมภาษณ์ต่างๆที่เราเจอมา เพราะส่วนใหญ่เราก็เรื่อง ตัวเรา ก็ดีใจครับที่มางานวันนี้ตั้งแต่เช้าคือ พอเรามาแล้วก็จะ ได้การต้อนรับจาก พระครูบาอาจารย์ท่านก็จะแนะนำว่า สิ่งที่ควรจะทำ สื่อให้เห็นแล้วว่าเราเข้าไป ภายในเนี่ยนำผ้าไปห่มพระธาตุเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเราได้มีอะไรมาห่ม ตัวเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเกิดเราได้มีโอกาสมา เขาบอกว่าความเชื่อนะความเชื่อเกี่ยวกับการที่มาพระธาตุพนมเนี่ย วรมหาวิหารเนี่ยถ้าปีหนึ่งเรามาถึง7 ครั้ง จะดีมาก การที่มาขอพรที่พระธาตุพนมเนี่ย ตามความเชื่อเขาบอกมีพญานาคเนี่ยเฝ้า พระอุรังคธาตุเนี่ยอยู่เจ็ดพระองค์ ถ้าเรามาปีหนึ่ง7 ครั้งได้นะถ้าได้นะ ถ้าคนไหนปฏิบัติได้ มันคือทุกอย่างมันจะมีแต่การเพิ่มพูนแบบแต่ความสุขเกิดขึ้นกับชีวิต
วันนี้ลุงได้เจอใครบ้างคะ
ก็ หลักๆเลยเจอคนอีสานด้วยกันนะคนอีสานด้วยกันต่างที่มาหลายจังหวัดเข้ามา แล้วก็ พี่น้องสปป.ลาวที่เข้ามา ส่วนใหญ่ที่พักวันเนี้ยที่เยอะมากๆจริงๆพี่น้องสปป.ลาวนะเขาจะมาจากแขวงนั้นแขวงนี้ เยอะมากครับ ก็ยังเหมือนเดิมภาพพวกนั้นมันยังคงอยู่ แต่ว่า ไอ้ที่
Oh, you too. Yeah. Did it just happen?
เขามีปัญหานิดหนึ่งขอโทษทีแต่คุยกับแฟนก่อน
ได้
คุยกับคุณก่อนเลย ผมหลบให้ก่อน แก้ปัญหาแป๊บนึง อยากคุยอะไรกับ
It's a bit unstable. That section there.
โอเคใช่ครับคุณผักเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวคำถามเมื่อกี้มาถึงไหนแล้วนะฮะ
จำได้ไหม
ที่ว่ามาเจออะไรบ้างนะใช่ไหม
วันนี้ลุงเจอใครบ้างคะ
ครับ ก็ภาพที่เจอก็คือบรรดาสายบุญนะที่เขาหลั่งไหลมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนอีสานแล้วก็ ชาวสปป.ลาวนะที่มากันเยอะ ที่มันเพิ่มเติมขึ้นมามันจะมีเยาวชนที่เป็นเด็กเป็นอะไรที่เขาติดตามข่าว มันมีเพิ่มมากขึ้น เมื่อก่อนก็จะมีแต่ ที่อายุ ตั้งแต่40อัพขึ้นไป ไปจนถึงอายุเยอะๆเขามาเขาจะแบบ ภาพที่เขาเคยร้องไห้เรา มันไม่มีแล้ว เหมือนเขาติดตามเราอยู่ตลอดเวลา นั่นคือภาพที่เห็นวันนี้ ครับ
รู้สึกเป็นไงบ้างคะพอได้เห็นภาพอะไรอย่างเงี้ย
ก็อบอุ่นครับ ความรู้สึกมันก็อบอุ่น มันอธิบายได้ไม่หมดหรอกความอบอุ่นมันเกิดจากกำลังใจที่เขามอบให้ หลักๆเลยได้ยินกันบอกสู้ๆนะเขาติดตามอยู่เขาดูให้กำลังใจเราอยู่
รู้การที่อย่างนี้คือลุงพลคือถือว่าเป็นคนดังคนหนึ่งนะคนดังคนมีชื่อเสียงคนหนึ่งรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะการที่เป็นคนมีชื่อเสียง
โอ้ยวางตัวลำบากครับถ้าเกิดคิดอีกมุมหนึ่งนะผมไม่คิดว่าผมจะต้อง มาเจอคนเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ย เพราะแต่ละคนต่างที่มา แล้วอยู่เขาวิ่งมาถามว่าลำบากใจวางตัวผมว่าวางตัวลำบากมากกว่าในการที่แบบมีคนมาห้อมล้อมมีคนมารู้จัก
What do you think
And did you
การที่ลุงกลายเป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ยลุงคิดว่ามันถือว่าเป็นชื่อการชื่อเสียงโดยแบบฟลุกๆหรือเป็นสิ่งที่ลุงต้องการมีชื่อเสียงว่ามันทำให้สิ่งไหนที่ทำให้เรามีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะลุงคิดว่ามันเกิดจากยังไง
คือถ้าจุดเริ่มต้นนะมาจากการที่ผมได้ออกสื่อบ่อยเนาะตอนที่อยู่สื่อลงพื้นที่ในที่กกอก ได้ออกสื่อบ่อยหมายถึงว่าเราพยายามที่จะ พาสื่อเนี่ย ไปในจุดต่างๆที่มันเกิดขึ้นในบริเวณบ้านกกอกทั้งหมดอ่ะ แล้วทีเนี้ยสื่อเขาพยายามนำเสนอออกไป ทำให้มีคนเข้ามาดูข่าวเยอะ มันเลยเกิดกลายเป็นลุงพล fever ตอนนั้นอ่ะ ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไม่ได้อะไรเลย มันเลยกลายเป็นว่า สื่อมันมีอิทธิพลเข้ามาทีเนี้ย พอคนติดตามเยอะ มันมาโดยที่ผมไม่รู้ตัว มันจะคือ จะออกจากสื่อก็ออกลำบากแล้วทีเนี้ยก็เลยต้องอยู่กับสื่ออยู่ตลอดเวลา ประมาณนั้นครับมันจะลำบากคือ มันหลบสื่อไม่ได้ตอนเนี้ยมันหลบสื่อไม่ได้
เคยเป็นไหมรู้สึกว่าโอ้ยวุ่นวายกับฉันจังเลยอยากจะหลบไปอยู่เงียบๆไม่อยากเจอสื่อเป็นไหมคะ
เคยมีครับเคยมีช่วงที่มีปัญหากับสื่อเนี่ยคือไม่อยากจะเจอสื่อเลยเพราะว่า เราเห็นว่าเราถูกกระทำ มันมาหลายทางเกิน มันยากที่จะทำใจ
And not many years ago, he was obviously a farmer. He was,
อือฮึ
living in a very different condition. Could he ever have imagined that it would have been like this? He'd have been greeted by people down the street. Like, he's come so far.
ลุงพลคิดว่าตัวเองมาไกลมากมาจากไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยแบบ จาก <coughs> เป็นชาวบ้านคนหนึ่งใช่ไหมคะแล้วตอนเนี้ยเป็นแบบเซเลบเลยแหละดังมีคนดังไปไหนมาไหนมีแต่คนรู้จักเนี่ย ลุงเคยมีความแบบว่าอู้วันหนึ่งฉันจะเป็นคนดังหรือว่าวันหนึ่งฉันจะแบบเคยคิดเคยฝันบ้างไหมคะแล้วว่าเรามาไกลขนาดนี้ได้ยังไง
เบื้องต้นไม่เคยคิดว่าจะมามีชื่อเสียงนะครับไม่คิดว่าจะมีมาชื่อเสียงแบบนี้
แป๊บนะครับขอโทษที Again ถ้ามันหลวมแต่อยู่เฉยๆอะโอเคไหมคุณเลย
ก็ต้องถามเขาเหมือนกันว่าเซเลบมันคืออะไรเขาบอกอ๋อเซเลบก็คือเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีคนติดตามเยอะเขาเรียกว่าเป็นไอดอลเป็นอะไรพวกเนี้ย ก็เลยไปศึกษาว่าอ๋อการเป็นไอดอลคนต้องวางตัวอย่างนี้ ในใจไม่คิดอยากจะเป็นอย่างนั้นอยากจะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด ครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็อยู่แบบเนี้ยอยู่กับ YouTube เนี่ยคือเราไม่ต้องการที่อยากจะมีชื่อเสียงอะไรหรอกเราต้องการถ่ายทอดชีวิตเราให้ FC ที่เขาเป็นกำลังใจให้เราได้เห็นเราแต่ไม่ได้ต้องการที่แบบเป็นดาราเหมือนอย่างนั้นนะ เพราะว่าเคยมี เซเลบ ผู้เขาเรียกว่านักวาดมือทองเคยมานู่นนี่นั่นผู้กำกับอะไรต่างๆมาพยายามมาอยากให้ไป แสดงนู่นแสดงนี่แสดงนั้นไม่เอา เพราะอยากเป็นคนธรรมดาแบบเป็นบ้านๆชอบงานเกษตรชอบอะไรที่แบบ เราอยู่กับธรรมชาติแบบนั้นมากกว่า
He seems to be a very generous man. How important is it for him to look after his new friends, all of his sort of new family, essentially?
คือลุงแบบเป็นคนที่แบบ ภาษาเป็นคนที่แบบมนุษยสัมพันธ์ดีอะไรเงี้ยกับทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นมิตรกับทุกคนอย่างเงี้ยเห็นแบบ
ครับ
ลุงดูแลเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนี่ยังไงคะให้ อย่างเงี้ยค่ะลุงดูแลกันยังไงคะมีวิธีแบบไหนที่แบบอย่างเงี้ยที่ลุง มีวิธีแนวไหนที่สามารถที่จะอธิบายให้เราฟังได้ไหมคะว่า
อันดับแรกถ้าอยู่กับคนหมู่มากอะผมเชื่อว่ามันต่างคนต่างที่มานะต่างคนต่างที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะมีทั้งคนที่ ถูกเลี้ยงมาแบบสัตว์หลาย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 ทางอ่ะเจอเข้ามาอยู่ด้วยกัน อย่างน้อยเราต้องเปิดใจรับฟังเขาก่อน เขาอยู่กับเราได้ไหมเขารับกับเราได้ไหม พอเขามาอยู่เราก็ต้องพยายามปรับตัวเราให้เข้ากับเขาด้วย ก็ต้องให้เขาปรับจูนเข้ากับเราด้วย ถ้าไม่งั้นมันก็อยู่กันยาก ยิ่งคนอยู่จำนวนเยอะ ยิ่งต้อง ให้ทุกคนเปิดใจเข้าหากัน ไม่ใช่ว่าสร้างภาพสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นใส่กัน ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่นานมันก็จะเผยออกมา การที่ผมอยู่กับคนที่อยู่ด้วยกันเยอะแยะมากมายเนี่ย มันมีทั้งคนเข้าใจและไม่เข้าใจนะที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย คนอยู่ด้วยกันเป็นร้อยเมื่อก่อนเป็นร้อยคน มาเพื่อที่จะ บางคนก็มาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์อะหวังผลประโยชน์มากๆพอไม่ได้ก็ ผิดใจก็ทำลายเราไปอย่างเงี้ย ไอเราก็มองออกว่าอ๋อเขามาอย่างเงี้ยเขาต้องการที่จะ ได้ผลประโยชน์จากเราพอไม่ได้เขาก็จะทำลายอย่างเงี้ยผมก็ ไม่ได้สนใจตรงนั้น เราสนใจคนที่จะอยู่กับเราได้เนี่ยในอนาคตจะมากจะน้อย ขอให้คนเหล่านั้นเข้าใจเราให้มากที่สุด แล้วเราก็อยู่กับเขาได้ มันถึงจะไปด้วยกันได้
Has religion become more important in his life since the case, since Nom Shompu and all of that? Has religion become a more important thing?
หลังจากนั้นคือที่ลุงบอกว่าลุงไปวัดเพื่อแบบให้จิตใจดีเป็นการฝึกสมาธิอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะเป็นการตรงเนี้ย
ใช่ครับ
ปกติแล้วนี่คืออันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่อง <coughs> เกี่ยวโยงกับเรื่องความเชื่อเป็นเกี่ยวกับเรื่องศาสนาอะไรพวกนี้ด้วยไหมคะตรงนี้
การทำสมาธิเกี่ยวกับศาสนาโดยตรงครับ การทำสมาธิ การที่ตั้งสติ ตั้งสติก็คือนำสติเรา มานิ่งอยู่กับ เหตุและปัจจัยที่มันเกิดขึ้น เราจะทำยังไงเราให้จิตใจเรานิ่งไม่ต้องฟุ้งซ่าน ถ้าคนมัวแต่ไปคิดเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง หรือว่า มีคนพยายามสร้างเรื่องให้เราแล้วเราไปคิดตามเขาเนี่ย เราอยู่ลำบาก เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาอยู่ในข้อมูลความจริงที่ว่า เรามาตั้งสติด้วยการทำสมาธิทำสมาธิไม่เกี่ยวกับไสยศาสตร์นะทำสมาธิคือกำหนดจิต
Sorry.
<laughs>
Again?